ได้ไปศึกษาไปคลุกคลีกับพระแล้วเรามองจากที่เราต่างจากที่เราเคย
ตอนนี้ผมก็ยังไปหาพระรูปนั้นอยู่ ต้องยอมรับว่า บุคคลที่เข้าไปอยู่ในร่มกา สาวพักแล้วเนี่ย น่านับถือครับแล้วก็เราทำแบบนั้นยังยังไม่พร้อมทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้แบบนั้นครับ คือมันเป็นการหาความสุขในอีกแบบหนึ่งจริงๆครับซึ่งมันไม่ใช่ความสุขทางโลกละมันเป็นความสุขทางอื่นเราไปอ่ะเราฟังบางทีท่านก็จะมีทางออกในการหาความสุขง่ายๆแบบที่ในที่เราเป็นอยู่ได้ครับมันก็เลยฟังท่านแล้วก็ สนุกแล้วก็มีเรื่องราวอะไรให้มาคิดต่อรวมถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มันก็ทำให้เรา อธิบายอะไรได้ง่ายขึ้น
อืม คือได้จากการไปคลุกคลีเลย
อธิบาย ใช่ครับตอนแรกก็เริ่มจากเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำหนังเกี่ยวกับพระเครื่องอีกก็ไปเจอท่านอีกก็ไปพูดคุยเรื่องว่า เรื่องเวทมนต์เรื่องอะไรพวกนี้ท่านก็ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเชื่อ ท่านมองว่ามันเป็น intro สู่พระพุทธศาสนามากกว่า เป็นจุดชักจูงคนเข้ามาสู่ศาสนามากกว่า
เป้เป็นคนเชื่อศรัทธาพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว หรือว่าทุกอย่างเพิ่งมาเริ่มต้นอย่างจริงจังเพราะหนังสองเรื่องนี้
จริงๆแล้วเริ่มต้นอย่างเริ่มต้นพระพุทธศาสนามาจากภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์ครับ ขุนพันธ์สองเพราะในเรื่องผมต้องแขวนพระผมต้องยิงไม่เข้าแคล้วคลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ จริงว่ะ
อ่า
แล้วก็เลยเริ่มลงไปถึงแบบเรื่องสักเรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรพวกนี้ก็เลยมองว่าแบบ เออจริงๆเราจะมองให้มันแบบ มองให้มันจริงก็ได้นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองแบบวิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะมันไม่ต้องจริงก็ได้แต่มันก็มีประโยชน์ของมันโดยที่แบบเราอธิบายเป็นคำพูดได้เลย ผมแขวนพระเนี่ยผมมีพระอยู่ในตัวเนี่ย ผมจะไปทำอะไรแย่ๆหรอ ผมไม่กล้าทำอะไรแย่ๆหรอก ในขณะเดียวกันผมต้องทำอะไรดีๆแต่ว่าผมไม่มีความกล้าผมก็จะเชื่อและจะกล้าทำมันมากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าสมมติผมขับรถแล้วผมง่วงแล้วผมมีพระอยู่ในคอเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเฮ้ย พระยังอยู่นะเว้ยเตือนเราเองอาจจะไม่ได้พระมาช่วยเราหรอกแต่พระในคอเราเตือนเราเองว่าเรามีพระอยู่อะไรเงี้ยคือมันสามารถมองมองเป็นความงมงายมองเป็นความมูเตลูก็ได้แต่ในขณะเดียวกันมองเป็นการรวมจิตก็ได้ทำไมคนถึงบอกให้สวดมนต์ ท่องอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ย มันไม่เราไม่เราไม่ได้เข้าใจคำแปลเสมอไปด้วยซ้ำแต่ว่าการที่เราท่องอรหังสัมมาสัมพุทโธหรือท่องนะโมตัสสะเนี่ย วินาทีที่เราท่องอ่ะ มันคือการรวมจิตสมาธิของเราต่อวันนะนี่คือกุศโลบายทั้งหมด เพื่อให้เรารวมจิตสมาธิได้พระเครื่องที่เกิดขึ้นมา ของขลังที่คุณห้อยกันเล็กๆเนี่ยเกิดขึ้นมามันคือการ เป็นประตูด่านแรกที่จะพาคุณเข้าไปศึกษาพุทธศาสนา ซึ่งก็คือการมีสติ การมีสติ แค่นั้นแหละครับ ผมว่าเรื่องพวกนั้นเนี่ยคือถ้าเรามองเป็นวิทยาศาสตร์ก็มองได้ มองงมงายก็มองได้ ดูที่ว่าคุณจะเลือกมองแบบไหน
อันนี้คือสิ่งที่เราได้นอกเหนือจากงานชิ้นงานเลยใช่ไหมพอเราไปคลุกคลีกับพระกับเจ้าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ครับก็มี
มันเอามาใช้กับชีวิตเป้เลยชีวิตจริง
มีหลายแบบครับ มีหลายแบบ มันมีทั้งทาง ศาสตร์ทางโลกกับศาสตร์ทางธรรม ศาสตร์ทางโลกก็คือสัก สัก หรือว่าแบบมีบทสวด มีคาถา มีพิธีกรรมอะไรเงี้ย ศาสตร์ทางธรรมก็คืออย่างที่ผมเล่าไป
คือเราก็สนใจทั้งสองศาสตร์เลยควบคู่กันไปหรือว่ายังไง
ทางโลกผมก็ไม่ ผมก็ไม่ได้สักอะไรครับ ไม่ ไม่รู้สึกว่า
เพราะพระไงเพราะเธอเป็นดูเหมือนจะเป็นเซียนพระอยู่นะ
ห้อยพระใช่ครับ ใช่ครับก็
เห็นในไอจี
เซียนเป้เซียนเป้
เซียนเป้ก็ไม่ถึงกับเซียนนะครับ เมื่อกี้โชว์ไปแล้วครับ ก็วันนี้เพิ่งไปเช่ามา คือ อ่านี่เราจะ จบเรื่องแต่งมังไปเรื่องหนังตัวเองแล้วนะฮะ คือพระเครื่องเนี่ย ตอนแรกผมสนใจจากเรื่องขุนพันสองนี่แหละ แล้วก็เริ่ม intro เข้าไปว่าทำไมถึง ทำไมวงการพระถึงน่ากลัว ก็เลยเริ่มเข้าไปมากขึ้น แต่กลายเป็นว่าเข้าไปแล้วโดนพระเครื่อง ตกไปซะงั้น <laughs> นั่นชอบ
เออ
เราเป็นเด็กผู้ชายเหมือนแบบ ชอบพระองค์นี้สวยดี องค์นี้เก็บ เก็บมีน้อย เก็บยากราคาแพง องค์นี้สวยกว่าองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเด็กผู้ชายที่เล่นนาฬิกาเล่นรถอะ แต่ว่าพอเราชอบพระ แต่มันไม่ใช่สำหรับผู้ชายอย่างเดียวนะเป็นทุกเพศทุกวัยครับ ก็เลย ก็เลยมองมองด้านทางธรรมก็ด้านหนึ่ง ด้านทางโลกด้านการเก็บสะสมก็ด้านหนึ่ง
มันก็มีคุณค่าทางใจด้วยใช่ไหมพอเราได้แบบพระที่เราแบบ เราชอบมันสวยอายุเขาเรียกอะไรนะ
เก่าแก
เก่าเก่าเก่าแก่เออ
่เอ่อเกจิชื่อดังที่เรานับถือในใน กิจวัตรของเขาเป็นคนเสกเนี่ยเราก็ดีแต่ว่าตอนที่ผมเริ่มเนี่ยผมเริ่มจากพระขุนแผนเพราะเสือใบตัวจริงห้อยขุนแผน แล้วก็ เสือใบบวชที่วัดป่าเลไล ก็ได้มีโอกาสไปที่วัดป่าเลไลแล้วก็ได้เห็นพระรุ่นขุนแผนรุ่นเสือใบตอนนั้นที่เสือใบเพิ่งเสียแล้วก็ทำรุ่นนี้ออกมาแล้วผมก็ได้องค์นั้นมาแล้วผมรู้สึกว่ามันผูกพันกับผมทางใจเพราะว่าบทบาทนั้นก็เป็นบทบาทที่ผมทุ่มเทมากแล้วผมก็ชอบมันมากด้วยครับ
เราก็ดูจริงจังอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเหมือนส่งพระไปประกวดอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
เป็นคนรุ่นใหม่
มีครับ
ใช่ป่ะเห็นในไอจีมีกลุ่มแก๊งที่มีหนังสือเซียนพระอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า เพราะว่าทั้ง ใช่ครับก็ส่งพระไปประกวดด้วยอันนั้นส่งพระไปประกวดเนี่ยเพราะว่า เราอยากจะรู้วิธีการประกวดจริงๆว่าเข้าไปยังไงเพราะว่าในหนังเราจะมีเรื่องนี้ด้วย
อืม อ๋อที่ทำเพื่อเพื่อหนัง
อ่าฮะ อ่าด้วยครับไม่ไม่คงไม่ไปตื่นเช้าไปนั่งรอประกวดหรอกครับตลาดพระเขาเริ่มกี่โมงรู้ป่ะ เขาเริ่มตีสี่
อ๋อ
หกโมงเช้าคือคนเป็นหมื่นคนอยู่ในอยู่ในศูนย์ราชการเต็มนะเต็มทุกโต๊ะนะ หกโมงเช้าเต็มสิบโมงเช้าเลิก ทำไมต้องตื่นเช้าขนาดนั้นมามันก็ต้อง
เออเคยถามเขาไหมว่าทำไมต้องเช้าขนาด
ผมเดาเองครับ การตลาดพระเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นสนามพระเนี่ยด้วยความที่พระนี่มีของปลอมเยอะใช่ไหมมีของดีไม่ดีเยอะ การที่มาเร็วเนี่ยก็จะได้ดูของดีก่อนคนอื่น
อ๋อ
แล้วตอนแรกเขาอาจจะเริ่มยุคนึงเขาอาจจะเริ่มแบบเก้าโมงแต่มันได้มีคนมาก่อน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 ไปเรื่อยจนมันจบที่ตีสามมันไม่มีก่อนนี้แล้วก่อนนี้มันคือเมื่อวานแล้วตอนนี้ก็เลยแบบมันก็เลยเริ่มเป็นตีสี่ครับอืม
แต่ก็เหมือนมีเพื่อนดาราที่เป็นกลุ่มแก๊งที่เล่นที่แบบเล่นสนใจเรื่องพระเครื่อง
ก็แจ็คนี่ด้วยครับแจ็คก็เล่นพระเหมือนกันครับแล้วก็จะมีคุณก๊อฟอนุวัฒน์ที่ได้คุยกันอยู่บ้างครับคุณซันประชากรอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าหลักๆแล้วผมจะเล่นกับเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นเซียนพระชื่อคุณเอ็มหัดเทพ ครับแล้วก็พี่นัทแฟนพันธุ์แท้สองคนนี้จะเป็นคนหลักๆในการพาผมเข้าไปสู่วงการพระเครื่องซึ่งมันแยกกันนะความศรัทธาในพระเครื่องก็เรื่องนึงความ วงการพระในปัจจุบันก็อีกเรื่องหนึ่ง วงการพระในปัจจุบันก็จะมีมีหลายแบบมีหลายเกจิมีหลายกลุ่มแก๊งมีความซับซ้อนซึ่งมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากแต่ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศหลักหลักในในวงการพระเนี่ยครับแต่มันไม่ใช่สนใจแค่ประเทศไทยละเอเชียสนใจประเทศที่นับถือศาสนาพุทธสนใจเพราะว่า มันสนุกเหมือนเหมือนเล่นของสะสมอย่างอื่นนะครับ
เสน่ห์ที่ทำให้ดึงดูดคนรุ่นใหม่อย่างเป้เนี่ยเข้าไปได้ในโลกของพระเครื่องเนี่ยคืออะไรอะเป้
เอาจริงผมไม่ได้เช่าเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วผมก็ชอบชอบดูชอบส่องแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เสียเงินกับมันเยอะขนาดนั้นครับ
อ่า
เอ่อแต่เสน่ห์ก็คือตอนแรกผมอยากทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าตลาดมันใหญ่มากแล้วเงินมันสะพัดเยอะมากแต่ว่าแล้วมันเป็น Thailand Only ครับผมก็เลยเข้าไปศึกษาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่พอเริ่มเช่าองค์แรกเขานั้นน่ะโลกเปลี่ยน พอเสียเงินหลักหมื่นนะกับองค์แรกปุ๊บ เอาละคราวนี้กูต้องดูให้เป็นแล้วคือมันเปลี่ยนความคิดไปเลยครับตอนแรกแค่ศึกษาทำ story อย่างเดียว
อ่า
ยังไม่ได้เช่าพอเช่าปุ๊บกลายเป็นว่าลึกไปอีกขั้นเลยฮะ
เขาถึงได้เข้าแล้วเขาถึงได้บอกว่าเข้าแล้วออกยาก
ออกยากเพราะอะไรอะกลัวกลัวขาดทุนก็เหมือนหุ้นอะออกก็ติดดอยก็ก็ออกยากแต่ความจริงแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องความชอบมากกว่าครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าผมไม่ได้เช่ามานานมากหลังจากผมเริ่มไปถ่ายหนังผมก็ไม่เช่าแล้วเพราะว่าพระที่ผมเช่าเนี่ยผมเช่าชอบด้วยแล้วก็เอาไปเข้าฉากด้วยเอาให้ตัวแสดงแขวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ หลังจากนั้นก็ห่างจากการเช่าไปเยอะเลยแล้วเพิ่งกลับมาเช่าวันเนี้ย
แสดงว่าสนใจนานแล้วสิเพราะว่ารูปเหมือน story เกี่ยวกับการค้านี่คือ
วันแรก ผมทำเรื่องนี้ห้าปีครับ
หนังเรื่องนี้นะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวแรกตั้งแต่ตัวอักษรแรกที่เขียนเกินห้าปีครับ
ตั้งแต่ขุนพันคือเริ่มมาจากขุนพันตรงนั้น
เริ่มจากขุนพันสองเสร็จแล้วผมก็ตัดสินใจว่าเฮ้ย ตอนนี้ไม่ไม่คิดว่าจะกำกับเลยนะ คิดว่าเอ้ยจะเขียนเรื่องนี้แล้วก็เขียน ลองเขียนขึ้นมาก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มฝึกวิชาการกำกับ โดยการไปกำกับ เอ็ม วี แล้วตอนนี้ก็ทำคนที่กำกับ เอ็ม วี ด้วยกันน่ะคือเพื่อนตั้งแต่เด็กๆเนี่ย เขาทำเขาเป็นผู้กำกับอาชีพเราก็เอามาเขามากำกับเรื่องนี้ด้วยเราก็ดูฝ่ายบทฝ่ายการแสดงเขาก็ดูฝ่ายภาพฝ่ายเราที่เราไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีกี่องค์อยู่ในมือ นับไหม
ไม่นะไม่ไม่ไม่ถึงครับไม่เกินไม่เกินสิบสิบห้าองค์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้มีราคาแพงเสมอไปครับหลักพันก็หลักพันก็มีหลักร้อยก็มีฟรีก็มีครับ
ถึงร้อยไหม เหรอ
แล้ว
แต่ห่วงไหมถ้ามีคนมาขอเช่าต่อ
เอาขายดิ
เอา
แล้ว แล้วเรา
<laughs>
เราพอเราเข้ามาอยู่ในสัมผัสในวงการนี้แล้วเรามองไง เพราะบางคนเขาบอกว่ามันเป็นแบบอิทธิพล มัน
สี
นี่ไง
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เทา
นี่ไง
เออ
งานสีเทา
นี่ไงอันนี้คือประเด็นหลักของภาพยนตร์เลยครับ
ความเข้าใจคนเนาะแบบภาพจำพอพูดถึงวงการพระอะ
แล้วทำไมมันต้องน่ากลัว แปลกมากเลยนะ
ทั้ง ๆที่มันเป็นพระที่คนเขาก็ <chuckles>
เป็นพระเครื่องนะเราควรจะศรัทธาเราควรจะเป็นคนดีนะเราห้อยมาแล้วกุศโลบายก็บอกอยู่ว่าถ้าห้อยแล้วควรจะเป็นคนดีนะทำตัวถูกต้องตามศีลธรรมนะแล้วทำไมมันต้องน่ากลัว อันนี้คือคำถามหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ
แล้ว ก็คือหนังเรื่องนี้จะเฉลยเรื่องนี้ให้คนเข้าใจความสงสัยนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นการตั้งคำถามต่อมากกว่าครับอยากให้เข้าไปดูกันครับมันจะมี ผมก็ไม่ได้เข้าใจมันถ่องแท้ครับ
คนจะได้คำตอบมากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะหมายความว่าแบบอาจจะ ความเข้าใจใหม่หรือว่ายังไง ขนาดนั้นไหมสร้างความเข้าใจใหม่ให้คนเลยไหมภาพยนตร์เรื่องนี้
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าความจริงแล้วถ้าถ้าถ้าทำขนาดนั้นมันจะกลายเป็นละครคุณธรรม
อืม
มันจะหมดความสนุกในแบบที่เราต้องการไปไม่ใช่ว่าละครคุณธรรมไม่สนุกนะแต่เป็นคนละจุดประสงค์กันฮะ
เออ
อืมคนละจุดประสงค์กันอันนี้คือแบบ สนุกด้วยมันด้วย ไม่ได้คิดให้ทั้งหมดคุณไปคิดต่อเอง
อ๋อ
แต่ว่าความสนุกกันแน่นอนเราเราเอาเรื่องคือความจริงมันเป็นเรื่องของมนุษย์มากกว่า หนังทุกเรื่องอะ ที่มันที่มันเยี่ยมเยี่ยมนะ มันคือเรื่องของมนุษย์ไม่ว่าคุณจะเป็นหนังรถแข่งหนังกีฬาหนังต่อสู้หนังรักมันคือเรื่องของมนุษย์มากกว่า ไอ้พวกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคือครอบมันไปอีกที
อย่างเรื่องที่เป้กำกับอะค่ะพอไปดู
ห้าร้อยล้านเอา
ฮะ
เอาเอาคนละอย่างกันเลยเหรอเอาอันนั้นอ๋อโทษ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 เออคนละเรื่อง
พาดหัวได้แล้วนะได้พาดหัวแล้วนะ
เออ ไม่หรอกครับก็ ความจริงก็ได้มากที่สุดก็ดีอยู่แล้วครับ
อืม
เรื่องนี้ด้วยแต่มังด้วยครับได้มากที่สุดก็ดีอยู่แล้วก็ ขั้นแรกมันก็ต้อง break even ก่อน ทำงานก็จะมาบอกว่าทำงานการกุศลก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ครับ
เพราะว่าเอาพูดถึง part เป็นผู้กำกับด้วยเรื่องนั้นน่ะถ้าเปิดตัวออกมา พอเป็นชื่อเป้กำกับไง ความคาดหวังมันต้องมาตามมาแน่นอนอะไรเงี้ยเฮ้ยเป้ อารักษ์กำกับเรื่องแรกเลยเหรออะไรแบบเนี้ย
ตัว ตัวตัวดาราด้วย
ใช่ตัวผลงานเราที่ผ่าน
ดาราเต็มเต็มข้อมากครับ
เธอไปเชิญเขามาเองหรือว่ายังไงเป็นคนเลือกหรือว่ายังไง
มา แล้วก็ตัวดาราที่เล่นในเรื่อง
อ่าดีทีละอันนะครับปึ๊บ
ทุกอย่างมันแบบว่า
เออโอเคโอเค
ปึ๊บปึ๊บ เอาเอาอันแรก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 ฝั่งฝั่งฝั่งตัวผมไปกำกับ
อันไหนก็ได้อยากตอบอันไหนก่อนก็ตอบ
เอา
ใช่ไหมครับอยากให้คาดหวังครับ อยากให้ทุกคนคาดหวังอยากว่าอยากจะ ไอ้เป้มันจะทำได้เหรอหรือว่าเป้ต้องทำแล้วดีแน่เลยหรือเป้ต้องทำแล้วแย่แน่เลยอยากให้คาดหวังมากๆเลยครับแล้วก็อยากให้เข้ามาพิสูจน์กันครับ มันไม่ใช่หนังที่คุณดูที่บ้านแล้วคุณจะสนุกเท่าอ่ะคุณไปดูในโรงคุณจะได้รับอรรถรสเต็มที่เพราะเราทำเพื่อโรงภาพยนตร์เลยครับผมก็อยากจะให้ตีตั๋วกันเข้ามาครับไม่ใช่ว่ารอว่ามันจะไปลงสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ มันน่าจะคุ้มค่ากับคุณที่คุณตีตั๋วเข้าไปครับผม ผมใช้ตัวผมการันตีครับว่าว่าตัวผมว่ามันสนุกในแบบที่ คุณเหมาะกับการได้มานั่งชมครับ แล้วก็นักแสดงที่เขามาร่วมกัน อันนี้เฉพาะนักแสดงนะไม่นับถึงทีมงาน พี่ก๊อฟปวีนที่ produce นะ นักแสดงก็ผมไปชวนเขามาครับ ไม่ได้ชวนด้วยความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นนะชวนด้วยบทนะ
อืม
ผมเอาบทให้เขาอ่าน เขาอยากมา
อาตู่ใช่ไหม
อาตู่ก็อยากมา
คือเราคัดเองเลือกเองหรือว่า
ฮิวโก้
ครับ ตอนแรกผมมีตัวหลักที่ผมคิดในใจไว้อะตั้งแต่เขียนอะคือจ่ายกับฮิวโก้สองคนเนี้ยสองคนเนี้ยแต่อีกอีกสามคนยังโล่งอยู่ แต่ก็มีคิดไว้ในใจ แล้วก็พระเอกนางเอกเนี่ยเรา casting เยอะมากครับจนสุดท้ายมาลงตัวที่น้องเจ้านายแล้วก็น้องอาอายส่วนอาตู่เนี่ย ก็นึกไว้หลายคนครับจนสุดท้ายไม่คิดว่าอาตู่จะรับอยู่ แล้วก็ไปเชิญแกมาครับ ให้
ไปชวนแกเอง
ไปชวนแกมาใช่ทีม casting ชวนไปส่งบทไปให้ แกสนใจแกมาคุย แล้วก็มาเล่น
แล้วเป็นไงเป้กำกับอาตู่อาตู่เลยนะ
อย่าเรียกว่าผมกำกับอาตู่เลยครับ ผมก็แค่บอกอาตู่ว่าเอออาตู่ครับ แค่ไปบอกครับ แต่ว่าการกำกับของผมมันจะเป็นเหมือนเหมือนเวลาผมเล่นหนังเนี่ยผมก็จะชอบ ผมชอบซ้อม แล้วไอ้การบ้านอะไปทำมาเอง ผมจะไปทำมาอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้เราก็พาไปทำด้วย พาไปเดินตลาดพระ พาไปเรียนส่องพระ อย่างอย่างตัวเอกก็ต้องพาไปเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของชีวิตตัวเอก แล้วก็พาไป แล้วก็พอซ้อมกันเยอะๆแล้วเนี่ย อย่าเรียกว่าผมกำกับอาตู่เลยครับ ผมแค่บอกว่าอาตู่ครับขอลองแบบนี้ได้ไหมครับ แบบนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าการซ้อมแกทำการบ้านมาดีแล้ว แล้วพอเราซ้อมกันเข้ามือแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันถ่ายเนี่ย มันมันทำอะไรได้น้อยมาก แล้วมันผิดพลาดน้อยมากครับ การแสดงนี่ผิดพลาดน้อยมากจริงๆครับ เพราะว่าเราเตรียมตัวกันมาอย่างดี แล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่แล้วก็โชว์ฝีมือกันอย่างเต็มที่เลยครับ
แล้วพอเราร่วมงานกับอย่างอาตู่รุ่นใหญ่อย่างเงี้ยคือสุดยอดอยู่แล้วเราเกรงไหมเป้
เก่งครับ
อืม
พี่ฮิวโก้อีก
ฮิวโก้ฮิวโก้นี่เขาเป็นเพื่อนเราอ่ะเขาเป็นรุ่นพี่เราอ่ะเขาเป็นพี่ชายที่รักของเราเลย แล้วเราก็สนิทกันประมาณนึงครับ เก่งครับ ไม่ต้องอาตู่อาอายเจ้านายผมก็เก่ง มันไม่ได้ง่ายนะการที่ผมแบบกำกับครั้งแรกแต่ว่าผมโดนกำกับมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นและลงเรือลำนี้ไปด้วยกันครับ
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ที่หลังจากได้กำกับแล้วมันจากที่เคยเป็นคนเบื้องหน้าเนาะ
เออจากที่โดนกำกับมาต้องมากำกับเอง
คือเรื่องนี้ก็โชคดีทุกวันเลยครับ คือก่อนถ่ายมันก็จะแบบโอ๊ยนู่นนี่นั่นแบบเรื่องราวมากมายโทรศัพท์ทั้งวัน ตอนถ่ายก็แบบมีอะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดแก้ปัญหา แต่พอถ่ายเสร็จทุกวันสิบหกวันเนี่ย มันเสร็จหมดเลยทุกวันอ่ะ มันได้อย่างที่ต้องการทุกวันรู้แล้วว่าเราได้ภาพยนตร์อ่ะ
ได้ดั่งใจ
ไม่มี ไม่มีการถ่ายเพิ่ม
อืมอืม
ทุกอย่างเสร็จในคิว อาจจะมีเกินเวลาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามัน ผมยิ้มได้ทุกวันอะผมนอนฝันดีตลอด เป็นเป็นไม่รู้ว่าทำบุญด้วยอะไร
โอ้
นั่นแสดงว่าเราก็คาดหวังเหมือนกันนะเนี่ยกับงานชิ้นนี้ หมายถึงตัวเราเองก็คาด
นี่มาห้าปีแล้วอะครับ แล้วก็นี่คือ
ใช้เวลาห้าปี
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่ผมกลั่นมาจากมัน มันไม่ใช่ว่าผมเล่นหนังแล้วผมไม่คาดหวังนะ
เขียนบทเอง
เขียนบทเองครับ
เขียนบทเอง แล้วก็ไปเสนอ
ใช่ครับผมไปเล่เองครับ
เองแล้วก็เสนอนายทุนด้วย โอ้ ไปเล่ด้วยเหรอ?
ครับไปเล่ครับ
แสดงว่าไปเสนอหลายค่ายเหรอคะ
ก็ ค่ายนี้เป็นค่ายที่สาม
อืม
ค่ายเป็นค่ายที่สาม
ครับ
สองค่ายแรกที่เขาปฏิเสธเขาให้เหตุผลว่าไง
ตอน
มันไม่ใช่ปฏิเสธซะอย่างนั้นนะฮะมันมันไม่ลงตัวเฉยครับ ผมก็เอาแต่ใจประมาณนึง
อืม อืม
แล้วก็ คือมันน่าสนใจแหละทุกคนก็อยากจะ อยากจะลุยกับมันแต่ว่ามันมีเรื่องความไม่ลงตัวบางอย่างครับก็เลยก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นแต่ว่าค่ายเนี้ยเป็นค่ายของลูกพี่เก่า ผู้กำกับบอดี้ศพสิบเก้าคนที่แคสผมมาเล่นหนังครั้งแรกในชีวิตพี่ก๊อฟปวีนแล้วก็พี่หนุ่ม สุรวุฒิเนี่ยเป็นเป็นคนตัดหนังเรื่องบอดี้ศพสิบเก้า
เออ
แล้วเขาอ่านแล้ว
เรื่องแรกของเราเลยเปล่าใช่เออ
ใช่เรื่องแรกของผมเลยครับครั้งแรกที่ผมก้าวเข้าสู่การแสดงก็คือเขา
เหมือนพรหมลิขิตเลยป่ะกำกับเรื่องแรกแล้วก็ทีมงานทุกคนเรื่องแรก
และ ใช่พี่ แล้วก้าวเข้าสู่การกำกับเขาก็มาเขามาเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเป็นพี่เลี้ยงนักมวยให้ครับ
อ่า
อืม
ต้องขอบคุณเขาทั้งสองคนมากแล้วมันลงตัวไปหมดครับคือไม่ใช่ว่าผม ผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเพื่อเพื่อทำให้มันออกมาดีที่สุดในแบบของหลายๆคนเพราะเราไม่ได้ทำหนังอินดี้ดูเองไงเราอยากทำหนังที่มันแบบ mass และคนดูสนุกทุกคนที่ดูครับ
แสดงว่าเราก็ต้องละลายพฤติกรรมตัวเองเหมือนกันสิ
อะไรครับ
ใช่ไหม?
เขาก็สอนผมหลายอย่างครับในเรื่องการเป็นผู้กำกับ คนบอกว่าผู้กำกับต้องดุไม่ใจร้อนไหมผมไม่เลยครับเพราะผมโดนเขาสอนมาเยอะแล้ว
แล้วเป้เป็นผู้กำกับแบบไหนดุ
<laughs> ไม่เลยครับไม่ดุเลยครับนี่พูดมันไม่มีพี่ยอดก็เคยสอนผมว่า เวลาดุไปมันเอากลับมาไม่ได้ครับ มันเสียไปเลยไม่มีประโยชน์ครับผมไม่ดุเลยครับผู้กำกับคู่ผมก็ไม่ดุเราสองคนใจเย็นกันมากครับ ค่อยๆทำทำไม่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
แล้วเป็น เป็นยังไงบ้างกับเส้นทางนี้ รู้สึกว่าเราไปต่อได้ไหม หรือว่ายังไง
อีกเรื่องมีไหมอีกสองสองเรื่องสามเรื่องจะมีมาไหม
หรือเออหรือว่าเออพักก่อนนะอะไร
มัน ไอเรื่องนี้มันค่อนข้างกลั่นมาเยอะครับแล้วมันเป็นของดีที่สุดที่ผมคิดออกตอนนี้ ผมเขียนไว้หลายเรื่องนะแต่ผมไม่รู้ว่า เรื่องไหนมันจะ top เรื่องนี้ได้
อ๋อ เรามีเขียนไว้หลายเรื่องแล้ว
ผมเขียนไว้หลายเรื่องครับแต่ว่าแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะหยิบอันไหนมาทำให้มันสนุกเท่าเรื่องนี้
อืม
เรื่องที่สองผมอยากให้มันสนุกกว่าเรื่องนี้แต่ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกครับก็เลยไม่แน่ใจว่า จะเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่ใช่ว่าแบบมือปืนจะไปกำกับอะไรก็ได้ผมไม่ได้กำกับเก่งขนาดนั้นผมต้องมี partner ของผมอีกคนนึงที่คอยมาช่วยกันแต่ว่าถ้าผมอยากจะทำเบื้องหลังเนี่ย ก็ต้องทำอะไรที่มันเจ๋งที่สุดอ่ะ
มันคือประสบการณ์จากที่เราได้ทำงาน
มันก็เลย
อยู่เบื้องหน้า
เบื้องหน้าใช่ไหม หรือว่าเราต้องไปเรียนด้วยไหม หรือว่าต้องยังไง?
ไม่ต้องเรียนครับเพราะว่าเราอยู่เบื้องหน้ามาจนเราเห็นมาเยอะแล้วจริงๆครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเก่งที่สุดนะแต่ว่าเห็นมาเยอะจริงๆ
อืม
ผมอ่านบทมาเยอะจริงๆอันนี้ไม่ได้ขออนุญาต ขออนุญาตแบบ
คุย <chuckles>
คุยนิดนึงนะครับ พ่อบอกให้ถ่อมตัวเข้าไว้นะครับแต่ว่าบางอย่างเราก็บอกว่าเราสี่สิบแล้วอะเราเล่นหนังมาตั้งแต่สิบแปดปีที่แล้วอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าระบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เพื่อนที่ปรึกษาที่ดีด้วยคุณพุทธิพงษ์นาคทองก็มาสอนผมเรื่องการทำหนังและพี่ๆพี่โขมพี่ก๊อฟทุกคนเป็นอาจารย์ผมหมดอะครับผมก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเขาผมก็เลยรู้เรื่องว่าเออจะทำภาพยนตร์เรื่องนึงออกมาทำยังไง เขียนบท เขียนบทเนี่ยเรารู้ว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบเราก็พยายามเลือกสิ่งที่เราชอบมาการกำกับการแสดงก็เหมือนกันเรารู้ว่าเวลาเราบอกนักแสดงแบบนี้เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำเราก็ทำแบบที่เราชอบอืม
เป้เขียนไว้จะ ประมาณถึงห้าเรื่องไหม
ห้าเรื่องครับ
ห้าเรื่องเลย
ครับรวมเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
คนละแนวคนละแนว
คนละแนวเลยครับ
แนวเลย
แต่ว่ายังอีกสี่เรื่องคงไม่ได้เอามาทำนะครับเก็บไว้ก่อน
ดู ดูท่าทีเรื่องนี้ก่อน
ดูท่าทีเรื่องนี้ก่อนแล้วก็ดูว่าอะไรมันจะเข้ามาในหัวมันมีมี มีอะไรที่มัน น่าจะเจ๋งกว่าเรื่องนี้ถึงค่อยทำครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมชอบมันมากๆครับ
แสดงว่าความเป็นผู้กำกับในตัวเป้อะหมายความว่าเราก็วางตัวเองไว้ว่าเราอยากเป็นผู้กำกับมามาสักพักแล้ว
ไม่เคยคิดเลยเอาจริงๆมา
อา แล้วที่ แล้วที่เราเขียนบทคือ
แล้วเขียนบทนี่คือเขียนไว้สำหรับ
ก็คิดว่าจะเป็นนักเขียนนะ
อ๋อ โอ้โฮ คนละ เรื่อง
คิดว่าจะเป็นนักเขียนบทไม่ได้คิดว่าจะกำกับเอง
อ๋อ
จนวันหนึ่งไปคุยกับพี่ชายคนหนึ่งชื่อพี่อู๊ด เรื่อง เอ็ม วี เขาบอกมันไม่กำกับเองอ่ะแล้วก็ เออว่ะเพลงเราก็แต่งเอง
เออ
ร้องก็ร้องเองเล่นก็เล่นเองดนตรีก็อัดเอง ทำไมไม่ทำไมไม่กำกับ เอ็ม วี ตัวเองอ่ะอยู่ในวงการมาตั้งสิบห้า สิบหกปีทำไมไม่ทำก็เลยเริ่มทำ เอ็ม วี ตัวเองมาหลังจากวันนั้นจนวันนี้ก็สิบตัวแล้ว
อุ๊ยจริงเหรอไม่เคยรู้เลย
เป็น เอ็มวี เอ็ม วี ตัวเองก็ออกมาเรื่อยๆครับ
เออ แต่เราไม่เคยรู้ไงว่า
ตั้งแต่อัลบั้ม
กำกับ
อัลบั้มอัลบั้มบิ๊กครับ ก็เป็น เอ็ม วี ที่กำกับด้วยตัวเองทั้งหมด ครับยาวมาจนถึงเพลงใหม่ล่าสุด ก็ก็ทำกับเพื่อนคนนี้แหละคุณบีวุฒิพงศ์แล้วก็หนีบบีมาด้วยมากำกับด้วยกันหนีบตากล้องคุณแก่นมาเป็นตากล้องสองด้วยครับ
ตอนนี้ก็ เป้ผู้กำกับแล้วนะมีนามสกุลอีกหนึ่งนามสกุลแล้วนะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ มันผมผมผมไม่สามารถทำงานแบบว่า
เป้อารักษ์ผู้กำกับนะนามสกุลอีกนามสกุลหนึ่งแล้วนะ
เออผม โอเคได้ได้ยินดีครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วผมยังไม่ยังไม่เข้าขั้นอาชีพนะครับเพราะว่าจะทำอะไรทีใช้เวลานานเหลือเกินแล้วไม่ใช่ว่าผมสามารถเดินสายไปกำกับอ่ะมีคนอยากให้กำกับเรื่องนี้กำกับอันนี้หน่อยมันไม่ได้มันต้องเป็นเรื่องของเรามันเหมือนผมก็ไม่ร้องเพลงคนอื่นเหมือนกัน
อา ต้องเป็นเรื่องของเรา
ผมไม่อยากไปออกรายการร้องเพลงเพราะว่าผมไม่อยากร้องเพลงคนอื่นมากนักผมอยากร้องเพลงตัวเองผมก็อยากเขียนเพลงตัวเองด้วยครับเพลงที่ผมออกมาไม่มีใครเขียนให้ผมเขียนเองก็เหมือนกันกำกับก็เหมือนกันว่าเฮ้ย ฉันก็อยากทำเรื่องที่ฉันทำเองสร้างมันจากจากศูนย์เหมือนกันนะ
แสดงว่าถ้ามีคนจ้างเป้ไปกำกับหลังเห็นผลงานเรื่องนี้
ยัง ยังยังยังโอ้พี่
ไม่ไม่เอาเหรอไม่เอาเลยเหรอ
อะไรฮะอะไรฮะ
ถ้าเกิดหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องนี้ไหมถ่ายแล้วแบบเอ้ยเผื่อมีคนแบบเอ้ยอยากจ้างเป้เป็นผู้กำกับบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นผลงานแล้วแบบ
รอให้มันมาถึงก่อนแล้วกันครับตอนนี้ไปไม่กล้าคิดไปถึงนั้นเลยครับ
เออ
ไม่กล้าคิดไว้เหรอ
ไม่กล้าเลยครับ
การ เรา การที่เราเป็นตัว ตัว ต ตัวของตัวเองสูงอะ หมายถึงว่าเรื่องงาน หรืออะไรอะ แล้วพอเราต้องมาทำงานที่มันแบบต้องทำให้มัน Mass อะ มันยากไหม มันต่อสู้กับตัวเองแบบ
ต้องปรับต้องลดอะไรตัวเองไหม
ใช่แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนผมผมไม่ได้เอาจริงแล้วผมไม่ได้ติดขนาดนั้นนะ
เออ
เวลาผมทำทำเพลงตัวเองอ่ะ
เอาเหรอ
ผมก็ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะออกอะไรก็ออกนะผมก็ถามค่ายค่ายเขาก็เห็นด้วยนะ
เออ
เออแต่ว่าคนก็ชอบมาบอกว่ามันไม่ดีแต่ว่าช่วงหลังมันดีแล้วช่วงแรกมันอาจจะแปลกเกิน
เออเออ
ช่วงแรกก็ติดช่วงนี้มันไม่ติดขนาดนั้นมันฟังง่ายไม่ใช่เราไปฟังเพลงใหม่ดูนะครับ
อ้าวแต่เราก็ยังอยู่ในหมวดนั้นไง
หมดหมดติดเหรอ
หมวดติส
ไม่นะ ไม่เลยเพลงผมไม่ติดเลยเพลงเพลง สองเพลงล่าสุด อ่าสามเพลงล่าสุด อยากเป็นเสี่ยเลี้ยงต้องทำไงแฟนใหม่เธอใช้ไม่ได้พาคุณมาเองชื่อเพลงมันติดตรงไหนเออติดแหละ
อ่า
ก็ติสแล้วพอเนี่ยต้องมาทำงานที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันแบบ
<laughs> ติดแหละ
แมส
ที่เขา mass เออเขาบอกให้มัน mass ที่มันเข้าถึงได้แบบ
มันไม่ใช่ว่าเขาบอกให้เป็น mass เราตั้งใจจะ mass ตั้งแต่แรกเลยครับ แล้วก็เราพอเราแบกความคิดนี้เข้ามาครับเขาก็ถามว่าถ้าเอาอะปรับเปลี่ยนได้ไหมได้ครับ เราพูดไปแล้ว พอเขาบอกว่าแบบนี้ดีกว่าแบบนี้น่าสนใจกว่าให้ผลเขาเพียงพอเราก็พร้อมจะเปลี่ยนไปทางนั้น
เราก็เปิดใจอยู่เราก็ไม่ได้ถึงกับแบบ
ใช่เพราะว่าเราอยากทำหนังให้ทุกคนดูไงไม่ใช่อยากทำหนังให้ตัวเองดูถ้าเพื่อนเราที่ทำมาด้วยกันยังไม่ชอบเลยอ่ะอันนั้นคือผิดละ ถ้านายทุนที่ออกเงินให้เราสามสิบล้านไม่ชอบเนี่ยผิดละ ต้องทำให้เขาชอบดิคนแรกที่ต้องทำให้เขาชอบเลยอ่ะ
นายทุนเหรอ
ใน โปรดิวเซอร์ผมลูกพี่ผมพี่ก๊อฟ เพื่อนผมที่นั่งข้างๆบีวุฒิพงศ์ มันต้องชอบพร้อมกันหลายๆคนนะนั่นคือนั่นคือหลักการของการจะเอาเงินสามสิบล้านมาละลายมันไม่ใช่เอาเงินหลักหมื่นมาละลายเหมือนในเพลงอะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทำเพลงเพื่อจะฟังคนเดียวนะเราก็เราก็เชื่อว่ามันมีโอกาสแล้วตอนนี้เพลงที่ทำไปเมื่อสิบสองปีที่แล้วมันก็กลับมา สร้างรายได้อีกครั้งหนึ่ง
ก็เลขสี่แล้วก็ดูเติบโตขึ้นเยอะเนาะหมายถึงว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างนี้มา
ครับ
เข้าสู่โหมดเบื้องหลัง
หลากหลายขึ้นไง
ตอนนี้ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งบอกพี่แจ็คเองว่าแล้วเป้าหมายเป็นยังไงตอนนี้ผมพูดว่าทุกอย่างมันเป็นโบนัสของผมแล้วอะ
หลากหลากหลาย
ตอนผมเริ่มมาจากเด็กที่ไม่ได้คิดว่าฉันจะอยู่หน้ากล้องเลยอะตอนนี้มันเป็นโบนัสไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็ทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกว่า เป็นเป็นโชคแล้วฮะเป็นโอกาสที่เข้ามาทำให้มันเต็มที่ทั้งหมดครับ
งานในวงการมีหมดอายุไหมสำหรับเราหรือเราก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆเราไม่มี
มีครับ มีหมดอยู่ครับ
วางไว้ประมาณ
อ๋อตรงตัวผมเหรอ
อ่า
พอพอหน้าเบื้องหน้ามีหมดอายุแน่นอนครับ เบื้องหลังอาจจะหมดอายุช้ากว่าแต่ผมก็เชื่อว่ามันมีเหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการปูทางของเราที่จะอยู่ตรงนั้นหรือว่าไม่ไม่ได้คิดขนาด
ที่ไปอยู่เบื้องหลัง
ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับคือผมอยากทำเพราะว่าก็อยากทำให้มันแจ๋วแจ๋วอะ เออในขณะเดียวกันถ้ามันไม่มีเรื่องแจ๋วๆหรือมันไม่มีโอกาสแจ๋วๆเราก็คงไม่ทำถ้าถามว่าจะไปทำอย่างอื่นไหมก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลำบากในเรื่องพวกนั้นเรา อยากทำอะไรตอนนี้ตอนนี้เพราะมันเป็นโบนัสทั้งหมดอ่ะอยากทำอะไรที่มันสนุกครับ อยากทำอะไรที่มันสนุก
ในวัยสี่สิบของเป้ตอนนี้โฟกัสอะไร อันดับแรกเลย
ตอนนี้โฟกัสเรื่องเดียวเลยครับเรื่องหนัง หนังทั้งแต่งมังทั้งทั้งเอ่อพระแท้คนเก๊ครับแต่ว่าโฟกัส แต่งมังเพราะมันเป็นนักแสดงเราทำมาหลายรอบแล้วเราก็จะเข้าใจมันพอเป็นผู้กำกับเองเรื่องผู้กำกับที่เคยเป็นไม่ใช่เคยเป็นดิผู้กำกับที่เป็นนักแสดงด้วยเนี่ยมันก็เลยต้องโปรโมทต้องอะไรมันก็เลยโฟกัสหลายเรื่องครับผมและเป็นวงการที่คนโปรโมททั่วไปไม่รู้ด้วยเราก็ต้องเข้าไป ลุยเองเยอะครับ
แต่ก็ถือว่าเราก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำกับในอายุที่แบบยังไม่เยอะเลยนะ เราคิดว่ามันช้าหรือมันเร็วหรือมันพอดี
ตอนพี่ก๊อฟโย่งกำกับผมครั้งแรกเขายี่สิบเก้าเองนะ ผมยี่สิบเขายี่สิบเก้าเอง
อันนั้นก็อาจจะจบมาทางด้านนั้น
แสดงว่าก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรอกใช่ไหมงานกำกับ
ใช่ครับอะไรฮะไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวนี้เด็กๆเก่งๆเยอะมากมันไม่จำเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุจริงๆครับ ป๋า คลินต์ อีสต์วูดเก้าสิบกว่ายังกำกับได้เลย
อืม
ถ้าเขายังมีไฟและเขายังมีไอเดียที่มันยอดเยี่ยมอยู่ครับในขณะเดียวกันบางคนก็อาจจะหมดไฟไปตั้งแต่อายุสามสิบก็ได้
อืม
แต่เราก็ยังมีไฟอยู่นะ
เรื่องกำกับเรื่องเขียนนะครับยังมีอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าคือถ้ามันทำออกมาแล้วมันไม่ดีเนี่ย
เออ
มีไฟก็ไม่มีประโยชน์ครับไม่รู้จะไปเผาอะไรก็ฝากทุกคนไปดูด้วยเลยครับ
สามเมษา
สามเมษาครับคือดีในความหมายว่าถ้าผมดีคนเดียวเนี่ยมันก็ มันก็ไม่พอครับต้องให้ต้องให้ได้รายได้ด้วยอย่างที่บอกว่าอยากให้แต่งมังได้ร้อยล้านไหม เอาให้ทุกคนยิ้มได้อะทุกคนในผู้ถือหุ้นของเราเนี่ย ไม่ได้พูดถึงหุ้นเฉพาะตัวเงินนะผู้ถือหุ้นที่ลงแรงด้วยเนี่ยยิ้มได้เนี่ยแค่นั้นเราก็จะไปต่อได้ครับ